ระวังนะครับ ถ้าคุณไม่มีภาวะผู้นำที่ดีพอ คุณอย่า home school ลูกเลย เพราะว่าดูตัวเราเองก่อนว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะมีความรู้อาจจะมีความสามารถ แต่อาจจะไม่รู้วิธีการที่จะดูแลลูกได้ คือลูกเราเหมือนเมล็ดพันธุ์นะครับ แล้วโรงเรียนก็เหมือนดิน ถามว่าดินที่โรงเรียนจะดีกว่าดินของบ้านเราไหมก็อาจจะไม่ แต่เขามีระบบบางอย่างในการดูแล ส่วนเราเองอ่ะถ้าเราเป็น home school อ่ะเราก็ต้องมีระบบในการให้ลูกเรามี holistic learning ก็คือการเรียนรู้ด้วยการเข้าสังคมด้วย เรียนรู้หลาย ๆ วิชาด้วย เรียนรู้แล้วก็มีการสู้กับการที่ทำให้ได้ผลลัพธ์ด้วย พ่อแม่บางคนอาจจะเป็นผู้นำที่ หยวนหยวนๆไม่เป็นไรไม่ต้องชิวๆงั้นลูกเราก็จะไม่ได้มีความกดดันตรงนั้น ไม่ได้มีการสู้ตรงนั้นเพื่อให้ตัวเองได้เรียนรู้ได้แบบแท้จริงตรงนั้น หรือบางคนถ้าเกิดยังไม่ได้ปลูกฝังให้เขาดี คือดินมันไม่แข็งแรงรากไม่แข็งแรง เมื่อถึงจะเรียนมัธยมแล้วเนี่ยอาจจะไม่พอที่จะออกก้านออกดอกออกใบได้ ก็เหมือนกันครับ ถ้าคุณเป็นผู้นำที่ดี คุณจะมีดินที่ดี แล้วก็ดินที่สมบูรณ์ ก็คือมีประสบการณ์ให้ลูกทั้งการเรียนและทั้งนอกโรงเรียน ทั้งพาลูกไปเจอพวกเพื่อนฝูงได้ แล้วก็มีการกดดันให้ลูกทำได้ถึงมาตรฐานบางอย่างได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นแปลว่าคุณเป็นผู้นำที่ดีที่จะเลี้ยงลูกได้ และ home school ลูกได้ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณเองไม่ได้มีทักษะในการช่วยเหลือให้ลูกเนี่ยเรียนรู้ได้ทันเหตุการณ์เขาเรียกว่า hands on หรือ follow up ลูก หรือมีวินัยกับลูก หรือไม่มีเวลากับลูกมากเพียงพอ งั้นลูกคุณอาจจะ home school ได้ แต่อาจจะไม่ทันโลก และก็ไม่สู้โลกเท่าที่ควร เพราะดินของเรานั้นทำให้เขาอะรากลึกไม่แข็งแรง และเมื่อเขาเจอโลกภายนอก เขาอาจจะไม่เก่งหรือสู้แดดสู้ฝนไม่ได้ เพราะว่าเราอะเลี้ยงเขาไว้ในร่มเงาของเรามากเกินไป และไม่เคยเจอพวกวัชพืช ไม่เคยเจอแมลง ไม่เคยเจอหลายๆอย่าง งั้นต้นไม้หรือเมล็ดพันธุ์ของเราจะอ่อนแอและตายได้ง่าย แปลว่าถ้าเกิดคุณไม่มีภาวะผู้นำที่มากเพียงพอ ไม่แนะนำให้ home school ลูกนะครับ